มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มามวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ก่อกองไฟนะครับ ชุมนุมลูกเสือเหมือนเดิมนะฮะ บริเวณหน้าบ้านนะฮะ วันนี้อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็น อากาศเย็นๆ หนาวหนาวนะครับ เรามีไฟแช็กไหม
บ่มีพิษภัยกับภัยทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหารอร่อยที่พวกเราสรรหา มีแต่แนวแซ่บๆและมากินนำกัน
เราจะเข้าค่ายลูกเสือกัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขและสนุกกันไป มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน
สามัคคีชุมนุม
ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้น จึงมารวมตัวตนเป็นสามสลึง
ก็บรรยากาศช่วงเช้าเย็นๆแบบนี้นะครับ
โอละนอ
ก็จะต้มกาแฟกินกันทุกคนนะฮะ
เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน
กาแฟ
นะสามสลึง
กาแฟนั่งดูข่าวดูข่าว อยู่หน้าบ้าน
สามสลึงพวกเฮามักมวน อาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง
วันนี้ บรรยากาศดีๆ
บ่มีผิดมีภัยกับไผทั้งนั้น มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา อาหาร
สวัสดีคุณคูเปอร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับนะฮะ สวัสดียามเช้าครับผมนะสวัสดียามเช้า ทำอะไรกันอยู่นะครับทุกคน
จะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัย ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง จับมือกันไปนะสามสลึง
วันนี้ก็ตรงกับ วันพระเนาะเอ้ยไม่ใช่ วันนี้วันพุธนะฮะ พ่อบ้านคนขยันสวัสดีครับนะฮะ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับสวัสดีคุณคูเปอร์ด้วยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ชุมนุมลูกเสือกันนะครับ เดี๋ยวเราจะชุมนุมลูกเสือ อันนี้ก็จะเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับ จบมาหลายปีแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อกองไฟเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปหากาแฟมานะ หากาแฟมากิน เดี๋ยวก่อกองไฟไว้ก่อน เทียนที่เราใช้ก็จะเป็นเทียน ที่เราใช้ไหว้พระนะครับแล้วก็มันเหลือนะครับ เหลือเราเก็บเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ รวมถึงไม้ลูกชิ้นด้วยนะไม้ตะเกียบด้วยนะครับไม้ตะเกียบนี่ก็เป็นวัสดุ ที่ กิน ก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก็จะเก็บไม้ไว้นะ เอฟ ซี ผมไม่ได้ทิ้งนะผมก็จะเก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อมากิน ก็จะเก็บไว้เรื่อยๆแล้วก็ ก็จะมีไม้ตะเกียบที่เป็นที่เคยซื้อไว้เป็นแพ็คใหญ่ด้วยละกันนะครับมัน มัน มันสองปีแล้วมันเริ่มขึ้นรา เอฟ ซี ผมก็จะทยอยเอาออกมาแล้วก็ เอามาเป็นใช้เป็นเชื้อเพลิงก่อไฟนะครับ ผมซื้อไว้แพ็คหนึ่งนานแล้วนะครับ ก็ ทยอยเอาออกมาเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับในการก่อกองไฟนะครับ เราจะไม่มีเสียอะไร ไม้ก็จากบ้านเรานะเมื่อวานก็ได้ไม้จากมะม่วงด้วย เอาเอาต้นมะม่วงเอากิ่งมะม่วงลงมาก็ได้ไม้นะครับ ได้ไม้เอาไว้ใช้ในการก่อกองไฟ เดี๋ยวล้างล้างกระทะก่อน อุปกรณ์ในการต้มน้ำนะครับ มันเป็นกระทะทองคำใช่นะฮะกระทะห้างนะครับกระทะห้าง กระทะนี้ใช้มานานแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาไว้หน้าบ้านนะทุกคนเป็นกระทะ เอาไว้ทอดไข่แต่ว่า พอเราซื้อตัวใหม่แล้วเราไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ผมก็เลย เสียดายผมก็เลยเอาออกมาหน้าบ้าน เอาไว้ต้มข้าว นะครับ เอาไว้ นี่แหละต้มน้ำกินพอดีกาต้มน้ำร้อน มันเสียพอดีก็เลยเอาอันนี้มาใช้ประโยชน์นะครับ ก็เลยได้ประโยชน์เลย เป็นกาแฟ เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวไปหากาแฟก่อนว่ามีกาแฟให้กินเปล่านะครับต้มน้ำร้อนไว้ก่อนนะครับ ต้มน้ำร้อน